เหตุผลที่กระทรวงคมนาคมอธิบายที่จะนำร่องกับถนนบางเส้นทางใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเลนขวาต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูเหมือนจะสวนทางกับมุมมองของนักวิชาการด้านอุบัติเหตุทางถนนนะครับเพราะการใช้ความเร็วเนี่ยมันคือสาเหตุอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงพลิกปมข่าววันนี้คุณนิตยาจะมาอธิบายนะครับว่าแล้วตกลงการใช้ความเร็วแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การทำงานลดอุบัติเหตุบนท้องถนนยากหรือง่ายลงครับ
ต้องบอกว่าอาจจะมีความยากโดยเฉพาะถนนนะคะที่ยังไม่ได้เคลียร์ทางอย่างเต็มที่ให้เหมาะสมที่สำคัญยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงนะคะความจริงแล้วเวลาที่รถขับไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกิดการชนนะคะก็จะทำให้เปรียบเทียบนะคะโดยจะทำให้เหมือนเราตกตึกสิบเก้าชั้นก็มีความเสี่ยงสูงนะคะที่สำคัญระยะเบรกอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะซึ่งก็จะมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้รวมปัจจัยอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถถนนหรือพฤติกรรมคนขับซึ่งจริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ตั้งเป้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ว่าจะต้องลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุท้องถนนให้เหลือครึ่งหนึ่งซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมไทยเองยังทำไม่ได้ตามเป้าหมายนะคะปีที่แล้วไทยก็ไปร่วมปฏิญญาสต็อกโฮล์มอีกครั้งเมื่อวางเพื่อวางเป้าหมายให้ลดอุบัติเหตุให้ได้ครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งนักวิชาการด้านอุบัติเหตุก็มองว่าเราต้องไม่ใช้ยุทธศาสตร์เดิมๆที่ไม่ได้ผลแต่ต้องมียุทธศาสตร์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่การเพิ่มความเร็วดูเหมือนว่าจะเป็นการสวนทางกับข้อมูลทางสถิติที่พบว่าจะยิ่งเพิ่มความเร็วก็จะยิ่งเสี่ยงนั่นเองค่ะคราวนี้มาดูเหตุและผลของกระทรวงคมนาคมกันบ้างนะคะว่ามีการกำหนดอัตราความเร็วนะคะอย่างแรกก็คือจะช่วยลดอุบัติเหตุนะคะอย่างเช่นในปัจจุบันนี้นะคะได้กำหนดอัตราความเร็วไว้ที่เลนขวาสุดต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลามีคนขับรถเลนขวาสุดใช้ความเร็วต่ำแต่คนที่ขับตามมาทีหลังใช้ความเร็วสูงความเร็วไม่เท่ากันแบบนี้สุ่มเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุค่ะเหตุผลที่สองก็คือจะช่วยแก้ปัญหารถติดถ้ารถคันหน้านะคะขับช้ารถคันหลังมาเร็วก็จะใช้เส้นทางจราจรไปไม่ได้ค่ะต้องชะลอข้างหลัง ก็จะมีการติดต่อเนื่องกันไปค่ะและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือช่วยแก้ประสิทธิภาพการขับขี่ผู้ประกอบการรถโดยสารที่ก่อนหน้านี้นะคะออกมาเรียกร้องว่าขับรถระยะทางไกลจริงๆแล้วไม่สามารถทำความเร็วได้แต่ต้องขับช้านะคะเพราะถูกจำกัดความเร็วไว้ส่งผลให้คนขับง่วงแล้วก็เสี่ยงอุบัติเหตุนะคะจะเร่งความเร็วนะคะเพราะว่า จี พี เอส นั้นนะคะก็จะเตือนทำให้ต้องเสียค่าปรับอีกค่ะคราวนี้มาดูกฎกระทรวงใหม่กันบ้างค่ะอัตราความเร็วบนทางหลวงแผ่นดินหรือทางหลวงชนบทที่มีการประกาศเมื่อสี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะอย่างกรณีคุณผู้ชมคะรถบรรทุกนะคะต้องมีความเร็วนะคะไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะขณะเดียวกันนะคะต้องบอกว่ารถจักรยานยนต์นะคะ ก็ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตร เว้นแต่ว่าบิ๊กไบค์ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโดยสารค่ะ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถอื่นๆให้ใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรถช่องขวาสุดต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำหนึ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งจะนำร่องบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสอง ในช่วงบางปะอินอ่างทองระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมคะ ถนนที่จะใช้ในการนำร่องต้องอยู่บนเงื่อนไขหลักๆ ก็คือเป็นทางหลวงแผ่นดินหรือทางหลวงชนบทที่มีช่องเดินรถทางเดียวนะคะ ตั้งแต่สองช่องขึ้นไป โดยจะต้องมีเกาะกลางถนนนะคะ แล้วก็มีกำแพงกั้น ไม่มีจุดกลับรถเสมอระดับถนนนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนก็มองว่าหากกำหนดความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณภาพถนนนั้นต้องเทียบเคียงมาตรฐานคล้ายมอเตอร์เวย์หรือทางพิเศษที่ไม่มีการเชื่อมทางถึงจะควบคุมความเร็วในแต่ละช่องจราจรได้นะคะ ใกล้เคียงกัน และต้องไม่มีจุดตัดนะคะ ไม่มีจุดกลับรถ รวมถึงต้องมีพื้นที่ปลอดภัยข้างทาง ซึ่งต่างไปจากถนนปกติค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ถนนเส้นหนึ่งเนี่ยมีความต่างของความเร็วเป็นระยะระยะ หรือมีความต่างความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ตรงนี้เริ่มอันตรายแล้ว เพราะงั้น อันนี้เป็นสิ่งที่จะเริ่มเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ภาคนโยบายภาครัฐต้องเร่งตอนนี้อย่างน้อยๆสองเรื่องเลย ก็คือหนึ่งก็คือต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ว่าที่ประกาศออกมาเนี่ยไม่ใช่ทั้งประเทศ
ระเบียบตรงนี้ออกมาบังคับมาออกมาใช้ได้จริงเนี่ยคนไทยจะมีความสูญเสียจากเหตุบนท้องถนนมากยิ่งขึ้นจากที่เดิมก็มากติดอันดับโลกอยู่แล้วนะฮะก็องค์การอนามัยโลกก็ได้ให้ข้อแนะนำในการจัดการกับเรื่องนี้ว่าต้องดำเนินงานอย่างเป็นระบบเรียกว่าเป็น safe system แต่ก็ยกแค่เรื่องความเร็วเนี่ย ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในพฤติกรรมที่ต้องจัดการนะฮะ แล้วก็มีข้อแนะนำว่าสิ่งที่จะทำให้ความรุนแรงจากเหตุบนท้องถนนลดลงไปได้เนี่ยต้องขับให้ช้าลง
นี่ถือว่าเป็นข้อห่วงใยจากนักวิชาการที่ทำงานด้านความปลอดภัยทางถนนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะต้องยอมรับว่าเราต้องพยายามรณรงค์เรื่องความเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ ทางถนนมาโดยตลอด เมื่อเทียบนะคะในเรื่องของปัจจัยความเร็วเนี่ยอันดับหนึ่งของสถิติคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่นะคะ อัตราการสูญเสียก็จะยิ่งมากเท่านั้นนั่นเองค่ะ
ครับขอบคุณคุณนิตยานะครับ